กลับมาพบกับ DiverG Toy Review กันอีกครั้งนะครับ กับเจ้า Entry Grade 1:144 Build Strike exceed galaxy นะครับ จากภาค Gundam build Metaverse นะครับ ซึ่งหุ่นตัวนี้ก็เป็นหุ่นที่อยู่ในซีรีส์ฉลองครบรอบ 10 ปีของ Gundam Build นะครับ ซึ่งคนขับหุ่นตัวนี้ก็คือ อิโอริเซนั่นเองพระเอกภาคแรกของเรานะ ไปเดี๋ยวเราไปต่อกันดีกว่า เราจะได้รู้ว่าหุ่นตัวนี้เท่ขนาดไหน จุดขยับเป็นยังไง ไปรอชมกันเลยครับ หลังจากไปต่อกันมาแล้วนะครับ ตัวหุ่นเนี่ยจะใช้เบสเป็นสีขาวนะครับ ตัดด้วยสีเทา มีสีอ่อนน้ำเงินม่วงแซมนิดหนึ่งแล้วก็เป็น part ชมพูใสนะครับ อาจจะบอกว่าหุ่นเนี่ยเท่มาก สวยมาก บอกก็เป็นหุ่นของพระเอกภาคแรก อีโอลิเซสุดๆ ในตัวหุ่นก็จะมีกิมมิคต่างๆอยู่นะครับ เช่นพวกตามรูพวกนี้ครับ นี่ ตรงนี้เนาะ มันสามารถเอา part ต่างๆมาเสียบได้หลากหลายมากจาก หุ่นในภาคเดียวกันหรือตาม booster box ต่างๆที่มีขายนะครับ ในด้านของจุดขยับเราสามารถกางขาได้อยู่ประมาณนี้ นี่ กางได้อยู่ประมาณนี้ ถ้ามากกว่านี้มันจะหลุดนะ นิดเดียวก็หลุดละ ส่วนการพับข้อเท้า จะได้ถึงประมาณ การพับข้อเท้าได้ถึงประมาณนี้นะครับ สามารถยกได้อยู่ประมาณนี้ ประมาณนี้เนาะ ถือก็อิสระพอสมควร สามารถจัดท่าอะไรได้ ส่วนแขน เรากางได้สุดเลยนะครับ เพราะว่ามันเป็น บอลจอยอย่างนี้ เห็นไหม กางแขนได้สุดเลย แล้วก็งอแขนได้อยู่ประมาณเท่านี้นะครับ มาเดี๋ยวเราไปดูในส่วน part อาวุธกันบ้าง เรามาดูในส่วนของ booster ก่อนเลย ตัวนี้เป็นสามารถทำเป็น booster ติดแพ็คหลังได้นะครับ โดยที่เราเปิดแค่ตัวนี้ออกมา แล้วก็ดันตัวนี้ขึ้นมานะครับ ก็ปิดลงไป แล้วเราสามารถที่เสียบที่รูข้างหลังนี้ได้เลย นี่ <coughs> มันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ หรือ เราจะไปเสียบที่ตรงนี้ก็ได้ นี่ อย่างที่ผมบอกนะ แล้วแต่เพื่อนๆจะเอาไปแตกเล่นกันได้เลย ในส่วนของโล่นะครับ ก็จะเป็นโล่อันเล็กๆนะ มี3สี สีเทา สีขาว แล้วก็มีเป็นตัว part ใสเนาะ <coughs> ในส่วนของลูกเล่นของโล่เนี่ย เราสามารถเอาบีเบสตัวนี้ นี่ ตัวนี้ มาเสียบเข้าที่ตรงนี้ได้นะครับ นี่ เห็นไหม เอาไว้เล่นเอาไว้จัดท่าได้เยอะมากเนาะ แล้วก็จะมีตัวยึดนะครับกับตัวหุ่นเลย เดี๋ยวผมให้ดู อยู่ด้านนี้อยู่นี้สามารถยึดกับ รูด้านหลังนี่ สามารถยึดกับรูด้านหลังนี้ได้เลยนะครับ ใส่ยากอยู่แฮะ นี่ อย่างนี้นะครับ และในส่วนของ ตัวปืน ตัวนี้จะเป็นตัวของปืนของตัว Strike Exceed Galaxy เลย โดยที่ตัวปืนจะมีกิมมิคตรงที่ เราสามารถใส่บีมเบสลงไปได้ นี่นะครับ เราก็สามารถใช้เป็นดาบได้ด้วย แต่ข้อเสียของตัวนี้ คือตัวนี้มันเสียบได้ไม่แน่น มันชอบหลุด นะครับ สกิดนิดเดียวก็หลุดแล้วเนี่ย น่าจะทำให้มันแน่นกว่านี้นิดนึงเนาะ โดยในแผงนะครับ มันก็จะเป็นเบสของ Strike แหละ มันก็เลยจะมี part Strike มาให้ด้วย คืออย่างตัวนี้ก็จะเป็นปืนนะครับ ปืนไรเฟิล เราสามารถ เอามาเล่นคู่กันได้เนาะ แล้วก็จะมี part ตัวนี้ตัวหนึ่ง ซึ่งเราเอาไว้ติดด้านหลัง อย่างเงี้ยนะครับ เพื่อที่ว่าประมาณว่าเรามี part ต่างๆ เราสามารถนำมาใส่เพิ่มได้ แล้วก็มันก็จะมีตัวนี้แผงมาอีกตัวหนึ่งผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร มันให้มาด้วย เป็นตัวเฟือง เล็กๆ อย่างนี้นะครับ มันน่าจะเอาไปใส่กับ ชิ้นส่วนต่างๆ ได้อยู่แหละ เพราะว่าที่ผมมาลองเสียบตรงนี้ก็เสียบได้เนี่ย ผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะ ผมก็เลยคิดว่าเดี๋ยวเสียบไว้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวมันจะหลุดหาย ก็ จะมีเพียงเท่านี้นะครับกับสำหรับตัวหุ่น แต่สำหรับผมคิดว่าจุดดีของตัวนี้เลยก็คือ ต่อง่าย ราคาไม่สูงนะครับ คนมือใหม่อยากจะมาลองต่อเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายเลย มีลูกเล่นเยอะ แต่ส่วนเสียมันก็มีนะครับ อย่างเช่น part ตรงเนี้ยมันจะไม่ค่อยอยู่ เวลาอ้าขามากๆถ้า มันก็โอกาสที่จะหลุดมันก็มีนะครับ แต่ถามว่าคุ้มไหมกับในราคา300กว่าบาท ผมถือว่าคุ้มอยู่เลยแหละ เราพูดถึงข้อดีกันนะครับ ข้อดีของหุ่นตัวนี้ก็คือราคาไม่สูง ประกอบง่าย แยกสีมาดี เหมาะกับทุกเพศทุกวัยนะครับ ส่วนข้อเสียก็อาจจะมีชิ้นส่วน บางอย่างอาจจะมีการหลวมบ้าง หรือ ใส่แล้วมันไม่อยู่อ่ะ ก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆในบางจุดนะครับ แต่ถามว่ามันก็คุ้มค่าที่จะซื้อมาต่อเนาะ อ่ะก็ขอจบเพียงเท่านี้แล้วกันกับ Entry Grade 1/144 Build Strike exceed galaxy นะครับ เดี๋ยวส่วน part หน้าเราจะเอาตัวไหนมาประกอบกัน หรือเราจะเอาของเล่นชิ้นไหนมารีวิวกัน รอติดตามกันได้นะครับกับ DiverG Toy Review ครับ ส่วนเทปนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ